Nether ก็เหมือน Dark Slayer แต่มีสิ่งที่ dark กว่า Dark Slayer ก็คือ ตาย ใช่ ตายนั่นเองนะฮะ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ในเกมเหลี่ยมๆเหมือนเดิมนะจ๊ะ ใช่ คลิปนี้ผมพูดต้นคลิปไปแล้วแหละ Nether ใช่ คลิปนี้ผมจะไปนรก ใช่ คลิปนี้ผมจะไปนรกคุณผู้ชม ตรงนี้ผมได้ไปขุดนอกรอบแล้วผมทำต้นชานไว้ แล้วก็ตรงนั้นก็มีประตู Nether ใช่ ว้าว ว้าวเฮ้ย คุณผู้ชม ผมเกิดมา biome มันเรียกว่าอะไรวะ Soul Sand เลย Soul Sand Soul Sand Valley Soul Sand Valley เลย ว้าว ขอกระดูกไปหน่อยนะ ผมจะไม่ใช้ pickaxe เพน ไม่อยากใช้ pickaxe เพนเท่าไหร่เพราะ มันมีค่าใช่ เหมือนมาม่าต้มยำกุ้งเกี่ยวอะไรวะ เกี่ยวอะไรกับมาม่าต้มยำกุ้ง แต่ที่รู้ๆขุดบล็อกคอร์สไปด้วยเลย เพราะมันได้เลเวลยังไงล่ะ คุณผู้ชมไม่ต้องสงสัย ทำไมเลเวลผมหายไป ตอนนอกรอบใช่ไหม ผมเจอ Enderman ใช่ แล้วคือผมสร้างบล็อกกันหัว ใช่ ให้มันเดินไม่ได้ แต่มันมีฝั่งหนึ่ง ผมลืม ใช่ ผมลืมวางบล็อกไปฝั่งหนึ่ง คือแล้วมันตีผมโดน คือนะ แล้วผมก็ตาย ใช่ มาตีกัน skeleton เฮ้มาตีกัน มาตีกัน ไอโครงกระดูกเดินได้ ตาย แล้วคือผมขอขุดกระดูกไปก่อนแล้วกัน มัน มีค่าเหมือนมาม่าต้มยำกุ้งนั่นแหละกระดูก ถึงมันจะไม่เกี่ยวอะไรกันก็เถอะ เฮ้ย เฮ้ย ผมขึ้นมาถึงเงินปกติ เชียนะเชียนะ กันเลย มาตีกัน มาตีกัน มาเดี่ยวกัน ไอ หมูบ้า นี่มา อึ๊บ อ้าว ไม่ โอ้ มาตีกัน หมูบ้า ตกไปซะ หมูบ้า เลส หมูบ้าตายแล้ว ผมไม่ได้หมายถึงไอ้หมูนี่ ถ้าผมเผลอไปสะกิดมันนิดหนึ่ง ความชิบหายมาเยือนอ่ะ จริงรู้ไหมทำไม มันวิ่งมาไล่กระทืบผมแน่ ผมโดนตีนแน่ ใช่ ผมไม่ชอบกินตีน ใช่ ตรงนี้มีไบโอมาเรียกว่าอะไรนะ Crimson Forest อยู่ ใช่ ผมควรไปดีไหม ไปแน่นอน ทำไมถึงผมไปก็ไม่รู้สิ มันอาจจะมีอะไรก็ได้ไง หมูบ้าเอาไปย่างกินอ่ะ ใช่ผมต้องการอาหารตอนนี้ไม่มีอาหารกินละเฮ้ยไอ้เนี่ยยังมีตัวอะไรมาตีน่ะฉันตกหน้า เฮ้ยคุณผู้ชมเมื่อกี้ผมเห็น หมูบ้าได้ใช่ผมหมายถึงไอ้ เนี่ยหมูบ้า โอ้ยเชี่ย มาเดียวกันหมูบ้า แต่ฉันมีโลฮาฮาว้าว thank you เด้อได้หมวกทองแล้วเว้ยไม่ต้องไปกลัว ดอกนี้ไว้ ดอก นี้ไว้กัน ไอหมูที่มันมีสีขาใช่ไว้กันหมูสีขา คุณผู้ชมผมควรจะทำอะไรยังไงกับหมูบ้าตัวนี้ดี คิดดูแล้วก็เดินก็พามันไป มาเดียวกัน ไอ้หนุ่ม อึบ ฮึบตายแถมไม่โดดเสื้อด้วยนะใช่เชี่ย จริงๆผมต้องฆ่ามันเพราะต้องการเสื้อนี่แต่ก็ช่างมันเถอะมันไม่ดรอปก็ไม่เป็นไรหรอก แต่สิ่งที่เป็นแบบนี้ผมกลับบ้านดีกว่า ผมไปทางเดิมไปหาทางอื่นดีกว่าทางนี้แม่ง ดูเสี่ยงตายใช่ไหม มาหมูเชี่ยหมูสองตัวได้นะ มาเดียวกัน thank you ช่วยฉันฆ่ามันเร็ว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  thank you หลาย ฆ่ามันพวก ฉันเป็นฝั่งนายนายคงไม่ตีฉันหรอกใช่ไหมแต่ฉันไม่ตีนายก่อน ฆ่ามัน thank you ขอบใจที่ให้เนื้อ ขอบใจเพื่อน ไปแฮ่ ตายสิไอ้ แกในหน้าสูเลย ผมเจอ Enderman ตรงนั้นด้วยดังนั้นผมจะไปฆ่ามันใช่ ผมต้องการฆ่า Enderman แล้วตอนนี้เอ้าเชี่ยมันหาย Enderman แกกล้าหนีฉันงั้นเหรอ ฮะ กล้าหนีฉันรู้ไหมฉันเป็นใคร เป็นแค่คนธรรมดาที่ตีลังกาบนเสาไฟใช่เมื่อกี้ผมได้ยินเสียง Enderman มันอาจจะอยู่แถวนี้ก็ได้เฮ้ยพวกเอ็งอยู่ไหนฟะ ผมว่าจะขุด เอ้า ผมว่าจะขุดเจาะไปทางนี้นะคุณผู้ชมเนี่ย ขุดเจาะไปทางนี้ใช่ ผมจะขุดไปเรื่อยๆจนเจอทางใช่ได้เวลาไปเลยไม่ต้องห่วงไม่เจอตัวอะไรหรอก หวังว่าอย่างเดียวไม่เจอลาวาแค่นี้แหละกลัวเจอลาวา โอ้โห ผมขุดมาก็เจอ Soul Sand Valley เหมือนเดิมเลย โอ้ ฉันเป็นอะไรกับ biome Soul Sand Valley เนี่ย โอ้ไม่นะ เฮ้ย ทางนั้นมันอาจจะมีอะไรก็ได้คุณผู้ชม จริงปะล่ะ น่าน่าน่ะ อ้าว เจ๋งเป้งไปเลยสิ แบบนี้ ว้าว สุดยอด พวกนี้วางบล็อก ต่อ แล้วกัน เดี๋ยวลืมไม่มีท็อตละ ผมควรกลับบ้านก่อน ตอนนี้หิวละ โอ้ กลับมาบ้านก็ เย็นค่ำเย็นเลย ไม่ต้องห่วง ผมบักไฟแถวบ้านไว้ซะเยอะเลย ใช่ ตอนนี้ผมต้องปิ้งอาหารกินก่อน โอเค แล้วก็ใส่ เอาหมวกทองออก ใส่หมวก โอ้โห รู้สึกว่า สดชื่น ดมอากาศ อีกชิ้น โอเค โอ้ ผู้ชม ผม ลืมเอาหมวกทองมา ชิบหายแล้ว เออ ช่างมันไม่เป็นไรหรอก ผมจะพยายามใช้ energy ให้น้อยที่สุดนะ ผมจะไม่พยายามวิ่งให้ไม่เยอะมาก เพราะ เดี๋ยวผมหิว ใช่ ผมยังไม่อยากหิวตอนนี้ มัน โอ้ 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 เออ ออกมาทางเดิมเลย ผมมา ที่ออกมาทาง Crimson Forest เลย ผมไปฝั่งนี้แล้วกันอ่าฮะฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า เชี่ย ตอนนี้ มีหมูบ้าเลย โอ้ไม่นะ ผมต้องระวังละ ไอ้เชี่ยไหนวะ ไอ้เชี่ย ไหนมองไม่เห็น มองไม่เห็น อยู่ไหนกันหรือฉันมองไม่เห็น นายอยู่ที่ไหน ช่างมัน เจาะเข้ามาข้างในเลยแล้วกัน แล้วก็ค่อย ไอ้เชี่ย ผมเกือบตกมาตายเหลือเลือด3โหลด3หัวใจอ๋อ ไม่เงยขุดแล้วตกไอ้บ้า เนี่ย <laughs> เนี่ย โอ้โถเฮ้ย เฮ้ย นี่ไง นี่ไง เล่นเจอทางออกละ โอ้ให้ลาวาด้วยนะ ปัญหา เฮ้ย พวก อย่าเอาลาวามา ฝังฉันล่ะ โดนฉันเดี๋ยวฉันตาย ฉันยังไม่อยากตาย เมื่อกี้ก็เกือบตกตายหาหงโกงโหงไปละ โอ้อุกกาบาตตกไม่น่าจะไม่ใช่ เรื่องราวมันเอ้ยทำไมมันเจอแต่ crimson เลยว้ามาฉันอยากเจอ biome forest เจอแต่ crimson เลยเป็นไรโชคชะตาเป็นอะไรกับ crimson นี่อ่ะ เป็นเรื่องว่ายังไงนะขุดทะลุไปเลยใช่ผมจะขุดทะลุไปเลย เนี่ยตั้งแต่ประตูมิติผมจะขุดไป ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งของประตูมิติเลยใช่แล้วตอนนี้ เชี่ย อ๋อคิดว่าหลงคิดว่าประตูคิดว่าหาบ้านไม่เจอแล้ว เชี่ยผมเจอ skeleton มาเดี่ยวกันนะ เฮ้กระโตหน้า skeleton แกสู้กับดาบ ใช่ไม่ได้หรอกไอ้หนุ่ม โอ้ย เนี่ย โอ้ยเจ็บ ผมหมายถึงอ่ะผมจะ ไปข้างหลังใช่ผมจะหมายถึงผมจะไปข้างหลังขอขุด soul sand ตรงนี้ออกเถอะผมจะทำทางเดินไป มันจะได้ไม่ต้องติดไงจริงไหมล่ะคุณผู้ชมจริงจริงจริง มันจะขุดไปแบบนี้เรื่อยๆนะจน pickaxe พังเลยใช่ ขุดไปจน pickaxe แตกอ่ะเอ้า หมูบ้าดบหน้ามา เฮ้ย pickaxe แตกแล้วอ่ะโอ้ยขุดไปไม่ได้ไม่เยอะเลย อย่างนี้ต้อง craft pickaxe มาประมาณ3อันแล้วบ้านแล้วก็ ขอ pickaxe หน่อยแล้วกัน accident เป็นไร accident เก็บไปเก็บไปเก็บ ให้หมดอ่ะโอ้เก็บไม่ได้แล้วหีบเต็ม ไอ้บ้าเอ้ยครับประมาณ3อันมานี่เลย3อันทั้ง3อันนั่นแหละ ไม่เก็บก็ได้ ของเต็มนะหีบเต็มละ ขุดต่อยาวๆเลยครับต่อยาวๆเลยฮะ อันนี้ผมจะขุดยาวๆจน3 pickaxe นี้แตกผมไม่รู้ว่ามันจะเจออะไรไหม ว่า ถ้าผมขุด3 pickaxe นี้แตก มันจะเจออะไรให้ไหม โอ้โอ้คุณผู้ชม
<laughs> Yeah, boy.
ทำไมดวงกูดีอย่างนี้วะ คือผมขุดมาใช่ไหมคุณผู้ชมจากตรงหน้า ขุดมาเจอปราสาท Nether ว้าวโอ้เจอ skeleton ด้วยว้าวคืออันนี้ ไอเรื่อง diamond คือ ตรงนี้จริงๆเมื่อกี้มันเป็น soul sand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  Soul Sand เนี่ยที่มันเดินเนี่ยนั่นน่ะ คือตอนแรกมันกันใช่ไหมกันแบบเนี้ย แล้วผมขุดมา เจอ Nether เลย ใช่ diamond ตั้งแต่ diamond ละ คือมันโชคดี ไอ้นี่ก็โชคดีเหมือนกัน ว่าทำไมดวงฉันโชคดี ดวงฉันดีขนาดนี้อาฮ่าได้เข้า Nether Fortress แล้ว เบสเองอย่าเพิ่งตีฉัน ไอ้เชี่ยเบสมาเดี่ยวกัน อย่า เดี่ยวกันใช่ไหมอ่ะฮะฮะเอ้ย มองไม่เห็นมันมืดชิบหายเลย ไม่ ผมบอกว่ามันมืดไม่ได้ ใช่ ผมพูดผิด มันมองไม่เห็นมันบังหน้าบังตา ฮ่าฮ่ายิงไม่โดนหรอกไอ้ตูด รีบต่อบล็อกเร็ว ผมจะรีบสร้างทางให้มันเดินได้เยอะๆกว่านี้ ฮ่าฮ่ายิงไม่โดนหรอกไอ้ตูด ยิงมาให้โดนดิ แน่จริงแกก็ยิงให้โดนฉันสิ แน่จริงก็ยิงให้โดนสิ ล่อตีนมากเลย พูดแบบล่อตีนมาก มันก็ยิงไม่โดนผมหรอก ทำไม ผมเก่งเกินไงโรแบบดิจิตอลโรแบบดิจิตอล กันแบบนี้ไปเลย แค่นี้เบสเองแกก็ตีฉันไม่ได้ละ แต่ตอนนี้ผม ว่ามีทอดอยู่ มีทอดอยู่ เจ๋งไปเลย เพราะ ตอนแรกผมว่าจะกลับบ้านไปเอาทอดแต่ไม่ต้องแล้วแหละ เพราะมันมีละ หยุดหยุดหยุดอย่าพึ่ง แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมันมี ตัวเชี่ยนั่นมาตีผม เบส เบสที่คล้ายๆกีตาร์คนละเบสละ คนละเบสละ ไม่ใช่เบสนั่น โอ้ย สเกวิเทอร์ ไอ้โครงกระดูกดำเดินได้ ที่ ผมจะเป็นตายแน่ ยัง มันน่าจะเป็นพี่น้องกันแหละ โอ้เชี่ย เชี่ยนี่ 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 เอ็งบังวิสัยทัศน์ วิสัยทัศน์ การมองของฉันมากเลย เจ้า เบรด เบสที่เหมือนกีตาร์ คนละเบสละ คนละเบส อ่ะ ไอ้ตูด จะยิงมา ตกใจหมด เชื่อ เอาหายไปให้หมด ไอ้บ้าเอ้ย โอ้ย ยิงมาอยู่นั่นเลย ไอ้ตูดเดี๋ยวตบหัวทิ่มเลย อ้าว เจออีกแล้ว โอ้ย กูไปแล้ว กูไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว ไอ้เชี่ย ผมตาย เออ เออ เกือบตายหาตายโหงโก้โหงแล้วไหมล่ะ กลับบ้านคนดีกว่า อย่ามีตัวอะไรมาตีตอนกลับบ้านนะ ไม่งั้นฉันตาย กลับบ้านไม่แบบ บุดวิดเส้นยาแดงพาไปเลย เส้นยาแดงพาไปเลย เหลือเลือด1ขีด เอ้ย1หัวใจ เกือบไม่รอดแล้วไม่ล่ะ เกือบไม่รอดแล้วไม่ล่ะ จริงผมเกือบตายหาตายโหงโก้โค้งซะแล้วอ่ะ ไอเนื้อนี้ก็ได้จากหมูเน่า ได้จากไอหมูตัวนั่น โอ้โห ตอนนี้ผมต้องการต้นไม้โดยด่วน ใช่ ผมไม่หีบตามแล้ว มันของเต็ม ใช่ ผมมันจะล้นหีบแล้วอ่ะ ไม่ มันล้นเลย ตอนนี้เอาของกินไม่ได้ฮะ ตัดไม้เพิ่ม ตัดไม้สักหนึ่งต้นตัวนี้แล้วกัน แล้วก็ไปคราฟหีบอีกหนึ่ง อัน อีกหนึ่ง หีบ หีบถึงมันจะเรียกว่าอะไรก็ช่างมันเถอะ โอ้ อีกสองดิ คือเกม Minecraft เป็นเกมที่แบบ สมจริงสุดๆ ฆ่ากระดูกดำแต่ได้กระดูกขาว ว้าว สมจริงสุดๆ เกมที่สมจริงมากๆ ว้าว ผมค้าไป3 px ได้ใช้1 px เอา ถ้างั้นคลิปนี้ผมขอ จบเพียงเท่านี้แหละนะ เพราะคลิปนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละ ผมไปหาของนอกรอบแป๊บหนึ่ง ผมจะไปหาของนอกรอบในเหมือง ประมาณนี้หน่อยหาถ่านถ้างั้นคลิปนี้ผมไปแล้วบ๊ายบายเจอกัน คลิปหน้าผมน่าจะไปสำรวจเนเธอร์แหละ มั้งนะบ๊ายบายเจอกัน อีอี